สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้มากับแม่บ้านอีกแล้วทุกคน
สบายดีมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ มีทอด ตับหมู กะทอด เนื้อคันบ้านเฮาเอิ้นซี้น คือเก่าพี่น้องบ่มีหยังหลายแกงเขียวหวาน
มามาพี่น้องเอ้ย
แม่บ้าน
นี่กับข้าวมื้อนี้ เนื้อต้องทอดแม่บ้านเพิ่น เฮ็ดเนื้อต้องทอด กับตับหมูพี่น้องนี่ตับหมูต้อง อันนี้ก็ส้มผักพี่น้องเอ้ยส้มผักส้มผักสู้แล้วก็ส้มผักกาด แล้วก็อันนี้แกงเขียวหวาน อันนี้ ขนมพี่น้อง
ขนมปกแหลกขนมตอกแหลก
จำขนมอีกอย่างหนึ่งโอ้ยตุ๊กตุ๊กเขียวๆตุ๊กก็ทอดนี่ไหม มามาพี่น้องบ่ว่าอะไรใหญ่ห้างก็สลุมือก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านะพี่น้องนี่แม่บ้านเพิ่นกินขนมจีนทุกคนเลย นี่บ่าวทองขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวทุกคน
กินคือกันเขาก็กิน
มามาแซ่บๆกันพี่น้อง
กินได้หมดในบ้าน
นี่ ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวทุกคน อันนี้แกงเขียวหวาน มาคำแรกแหกมานจะเอา ส้มผักนี่ก่อนทุกคน ส้มผักนี่ก็แซ่บๆในบ้านมันคั่น นี่เนาะ ประกาศ ประกาศคิ้วนี่ไหม พริก มีผักกับมั้ง
บ้านสมัคคีก็
ผักเกษตรก็ผักกาดทุกคน
ในบ้านสมัคคีก็กระปุก มักสุดใจกินใส่แกงผักหวาน
ตับหมูแม่บ้านเพิ่นทอด เพิ่นเสียบใส่ตองนะพี่น้อง เพิ่นว่ามันจับง่าย ส้มผักกาดกับส้มผักซู
อยากมาเลยพี่น้องเลยพี่น้อง แซ่บ
พริกพี่น้อง เนื้อทอดตองหนึ่งพี่น้อง
สองตอน ตอนหนึ่งบ่
อันนี้บ่ได้ซื้อเลยทุกคน ซื้อเนื้อมาแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดเองนะนี่ทุกคนเด้ เราเข้าใจเฮ็ดได้ทุกคน จักไปหาตอกมาแต่ใส่เสียบ
มันบอกแม่บ้านบ่เชื่อแม่บ้านใส่เบิ่ง มาพี่น้องย่านพี่น้องบ่เชื่อ
เพิ่นมัก
นี่พี่น้อง
ทอดมาหนึ่งเรืออยู่พี่น้อง
นี่ไอ้บ้านนี่
เนื้อกับตับ หมักไว้เรียบร้อยทุกคน
แบบเดียว
หมักไว้มันสินัว เวลากินเอามาทอด
อร่อย อร่อยรสชาติมันจะ
สิลองซดแกงเขียวหวานมึงนะ แกงเขียวหวานทุกคน
เพิ่นบ่ค่อยกินหรอกพ่อใหญ่บ้าน เพิ่นกินแต่น้ำพริกอันนี้
แกงเขียวหวานใส่กะทิหลายโพด
เป็นจังได๋แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
เพิ่นก็เฮ็ดขายก็คือว่าแซ่บอยู่ แม่บ้านก็จะเฮ็ดลองเฮ็ด
กะทิมัน
แซ่บๆพี่น้อง
พริกเนาะ บ่ส้มปานใด อันนี้มีทั้งเนื้อมีทั้งตับ
อันนี้เนื้อตัวนี้นี่ เนื้อ
ตับนี่เป็นตับหมูนะทุกคน ตับหมู
มันตับหมู
แต่ว่าอันนั้นเป็นเนื้อ
เขาก็อื้อเลยอ่ะ ไม่บอกนี่นะ ทอดเองเขาสิมันสิ รสชาติมันสิเข้มข้นกว่าแต่มันสิใหม่อะ เฮ็ดกินทอดปั๊บกินแซ่บ
นี่ เนื้อ โอ้ ผักกาดนี่กำลังกินพี่น้อง ผักกาดขิว ไปเห็นงามๆ มัดบักแงน อันนี้มันเนื้อทอด
ขอกำหนาว
แต่ละมื้อนี่หาแต่แนวกินทุกคนนะ จักสิกินหยังดี คันบ่กินก็อยาก พริก แกงเขียวหวานเขาใส่กระชายนำ มันเป็นมันทุกคนนะ แกงเขียวหวาน
แซ่บ
ส้มผักกาดคัก คักขนาด พอดีกิน บ่ส้มปานใด กินขนมก่อนนะ เป็นจั่งใดขนม
บ่วง
จักเอิ้นขนมหยังฮู้
กิน
ขนมก็เขียวๆ ที่เขาทอดเนี่ยนะพี่น้อง จักขนมชื่อหยังบ่ฮู้ ลองกินเบิ่ง
แซ่บ
เวลาเฮายำสิดังกึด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 ทุกคน แซ่บ โอ้ เหลือพริกหน่วยหนึ่งเว้ย <coughs> มาพี่น้อง นี่ครับสุดท้ายทุกคนนะ เอากับส้มผักนี่ครับ พริกหน่วยหนึ่ง โอ้ สุดยอดทุกคน แซ่บคือเก่า <coughs> ส้มผัก ตับหมูทอด เนื้อทอด อันนี้แกงเขียวหวานพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า เอา อิ่มหนำสำราญทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะทุกคน เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ สองคนเฮาก็สิขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย